นี่คือหนังสือเสียง เสียดายไม่ได้ฟังก่อนตาย เรียบเรียงและอ่านจากหนังสือเสียดายคนตายไม่ได้อ่านฉบับปฏิรูป โดยมีหัวข้อใหญ่สำคัญ 3 หัวข้อคือ เกิดมาเป็นแบบนี้ได้อย่างไร ตายแล้วไปไหนได้บ้าง ยังอยู่แล้วควรทำอะไรดี ในหัวข้อเกิดมาเป็นแบบนี้ได้อย่างไร มีหัวข้อย่อยคือ มนุษยภูมิ รูปงาม ฐานะร่ำรวย สติปัญญามาก และเป็นชายเป็นหญิง ในหัวข้อตายแล้วไปไหนได้บ้าง มีหัวข้อย่อยคือ นรกภูมิ เดรัจฉานภูมิ เปตระภูมิ เทวภูมิ พ้นภูมิ และในหัวข้อยังอยู่แล้วควรทำอะไรดี มีหัวข้อย่อยคือ รู้กาย รู้ลมหายใจ รู้อิริยาบถ รู้ความเคลื่อนไหวต่างๆ รู้เวทนา รู้สุขทุกข์ รู้จิต รู้สภาพจิต รู้สภาวธรรม เท่าทันความเกิดดับของขันธ์ห้า และสำรวจความพร้อมบรรลุมรรคผล บทที่ 1 เกิดมาเป็นแบบนี้ได้อย่างไร พุทธพจน์ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีตนเป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตได้ มุมมองที่ได้จากพุทธพจน์ ความแตกต่างในชีวิตคนไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เริ่มระแคะระคายว่ามีบางสิ่งวางแผนไว้ตั้งแต่ก่อนเราออกจากท้องแม่ ว่าจะให้แต่ละคนต้องเผชิญกับอะไรบ้าง DNA ช่วยให้พยากรณ์ได้ว่าหญิงและชายจะโตขึ้นสวยหรือหล่อหรือขี้เหร่ แถมบอกได้อีกว่าคนคนหนึ่งอาจเป็นมะเร็งเมื่อตอนอายุประมาณไหน แต่แม้เห็นร่องรอยขนาดนี้ นักวิทยาศาสตร์ก็ยังปะติดปะต่อไม่ได้ว่าอะไรหรือใครเป็นผู้กำหนดแผนชีวิตให้กับพวกเรา แต่พระพุทธเจ้าตรัสบอกไว้นานแล้ว และเป็นสิ่งที่พวกเราพิสูจน์ได้ โดยอาศัยกายใจมนุษย์ของแต่ละคนนี้แหละ เป็นเครื่องมือในการสืบสาวหาความจริงทั้งหมด มนุษยภูมิ ถ้ามองว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากท้องพ่อท้องแม่ แล้วสิ้นสุดที่โลงศพ เช่นนั้นจะพูดว่าเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ แล้วลืมสิ้นทุกอย่างอย่างสูญเปล่าก็ได้ หรือจะพูดว่าพวกเราเกิดมาเพื่อถูกลืมไปเฉยๆก็ได้ ต่อเมื่อมองใหม่ว่า กรรมเก่าส่งเรามาเกิดในท้องพ่อท้องแม่ และเรากำลังทำกรรมใหม่เพื่อสร้างทางตามที่จะเลือก เช่นนี้การเกิดเป็นมนุษย์ค่อยดูมีความหมายมากกว่าการเริ่มต้นจากความบังเอิญเพียงเพื่อไปสู่จุดจบที่ว่างเปล่า พุทธพจน์ มนุษยภูมิเปรียบเหมือนต้นไม้บนพื้นราบ มีใบอ่อนและใบแก่อันดก มีเงาป้องกันแดดหนาทึบ ทำความร่มเย็นให้กับผู้ที่กำลังร้อน เหนื่อย และหิวกระหาย ขอเพียงเดินอยู่บนทางที่จะนำตรงมาสู่ต้นไม้นี้ได้ ในที่สุดเขาก็จะพักผ่อนอย่างสบาย แม้ยังหิวกระหายก็ตาม การก้าวล่วงสู่ครรภ์มนุษย์มีได้ เพราะการประชุมแห่งเหตุสามประการพร้อมกัน จะขาดเหตุหนึ่งเหตุใดเหล่านี้ไม่ได้ ก็คือ 1. มารดาและบิดาในโลกมนุษย์นี้อยู่ร่วมกัน 2. มารดามีไข่สุก และ 3. มีสัตว์เข้าไปเกิด หากปราศจากวิญญาณหยั่งลงในครรภ์มารดา นามธรรม รูปธรรม แห่งความเป็นมนุษย์ ย่อมไม่อาจบังเกิดขึ้น ชีวิตมนุษย์ นับเริ่มจากวิญญาณแรกมาปรากฏในครรภ์มารดา จนกระทั่งถึงมรณะ ความเป็นมนุษย์ย่อมไม่อาจปรากฏด้วยกรรมที่เกิดแต่โลภะ โทสะ โมหะ พึงเข้าใจว่า กรรมเก่า คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อันเป็นที่ตั้งของทุกข์ สุขในปัจจุบัน และควรกล่าวว่า เป็นกรรมเก่า ก็เพราะสิ่งเหล่านี้สร้างสำเร็จได้ ด้วยกรรมที่บุคคลเจตนากระทำด้วยกาย วาจา และใจในอดีต ส่วนกรรมใหม่พึงเข้าใจว่า คือกรรมที่บุคคลเจตนากระทำด้วยกาย วาจา และใจในปัจจุบัน ในที่ที่กรรมเก่าเกิดผลเมื่อกลับมาเป็นมนุษย์ โทษสถานเบาที่สุดสำหรับคนขี้อิจฉาริษยาคือ ด้อยศักดิ์ศรี สำหรับคนตั้งใจไม่ให้ทานกับนักบวชใดๆเลยคือ ยากจน สำหรับคนเย่อหยิ่งกระด้าง ขาดสัมมาคารวะคือ เกิดในสกุลต่ำ สำหรับคนใจคอโหดเหี้ยม หมกมุ่นในการประหัตประหารคือ มีอายุสั้น สำหรับคนผู้ชอบทำร้ายสัตว์คือ มีโรคมาก สำหรับคนยักยอกทรัพย์ไว้มากคือ สมบัติพินาศ สำหรับคนที่ผิดลูกผิดเมียผู้อื่นไว้มากคือ มีศัตรูและถูกจองเวร สำหรับคนพูดเท็จไว้มากคือ ถูกกล่าวหากล่าวตู สำหรับคนพูดยุยงให้เขาแตกแยกกันไว้มากคือ แตกคอกับมิตร สำหรับคนพูดหยาบคายไว้มากคือ เสียงไม่น่าฟัง สำหรับคนพูดเพ้อเจ้อไว้มากคือ พูดจาไม่น่าเชื่อถือ และสำหรับคนที่ดื่มน้ำเมาไว้มากคือ เป็นบ้า มุมมองจากพุทธพจน์ ในมุมมองของพระพุทธเจ้า ผู้ทรงเห็นการเวียนว่ายตายเกิด เหมือนคนตาดีเห็นการเดินทางไกลของเหล่าคนตาบอดที่หลงกระเซาะกระเซิง ท่ามกลางเปลวแดดอันร้อนแรง ไม่รู้ตัวว่ากำลังผละจากที่ใดไปสู่ที่ใด โลกมนุษย์นี้ เปรียบเหมือนใต้ร่มไม้ใหญ่ อันเป็นที่พักกลางทางอันกันดาร นับว่าสบายพอสมควรแล้ว ไม่ทุกข์ทรมานมากแล้ว และหากพิจารณาว่า ธรรมชาติของการหยั่งลงในครรภ์เป็นจริงดังที่พระพุทธองค์ตรัส เราก็สามารถตอบคำถามชวนฉงนได้ทุกข้อ เช่น ภาวะการมีบุตรยากเกิดจากอะไร คำตอบสุดท้ายคือ ถ้าไม่มีสัตว์ที่เหมาะสมจะเข้าท้องผู้หญิงแล้ว ต่อให้ฝ่ายสามีและฝ่ายภรรยาพยายามจนตาย ก็ไม่มีทางสำเร็จ ลองคิดดู ถ้าเชื่อว่าอสุจิกับไข่สุกมาเจอกัน จะเกิดการตั้งครรภ์ มันก็จะผิดไปจากความจริงที่ปรากฏทั่วโลก เพราะบางคู่อยากมีลูก แถมต่างฝ่ายต่างก็สุขภาพแข็งแรง ไม่ได้เป็นหมัน และมีสัมพันธ์กันแทบทุกคืน 10 ปีผ่านไป ลูกก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมา ในทางการแพทย์พยายามอธิบายด้วยเหตุผลอันเป็นรูปธรรม ยกตัวอย่างเช่น การดื่มเหล้าสูบบุหรี่เก่ง มีความเครียด หรือเป็นไข้หวัดธรรมดาธรรมดา ก็อาจทำให้ระบบฮอร์โมนเพศผิดปกติได้ พูดง่ายๆ ฝ่ายชายไม่มีน้ำยาเพียงพอ นอกจากนี้อาจมีกรณีทางสรีระอื่นๆของฝ่ายหญิง เช่น ท่อนำไข่ตัน มีพังผืดอยู่ในอุ้งเชิงกราน เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่อยู่ในอุ้งเชิงกราน ก็ขัดขวางการปฏิสนธิระหว่างไข่กับอสุจิ หรือทำให้ไข่ที่ผสมแล้วไม่อาจฝังตัวในมดลูกได้ ด้วยวิธีอธิบายแบบแพทย์ทำนองเดียวกันดังกล่าว เราอาจได้คำตอบของภาวะมีบุตรยากไปต่างๆนานา แต่สถิติก็บอกว่าแม้คู่สมรสบางรายเต็มไปด้วยปัจจัยลบต่างๆที่กล่าวมานั้น พวกเขาก็มีลูกกันได้ แถมมีได้เร็วเสียด้วย โดยเฉพาะตอนที่กำลังกลุ้มๆ เรื่องเงินเรื่องทองไม่พอใช้ อย่างนี้แปลว่าคำตอบทางการแพทย์อาจยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย และนับวันวิทยาศาสตร์จะยิ่งยืนยันกับเราว่า แค่ธรรมชาติฝ่ายรูปธรรมอย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะทำให้กำเนิดเด็กในท้อง อย่างเช่น เทคโนโลยีเด็กหลอดแก้ว ขนาดใช้ฮอร์โมนกระตุ้นให้มีการตกไข่จำนวนมาก แล้วนำไปผสมกับอสุจิในหลอดแก้ว ก่อนนำตัวอ่อนคืนเข้าสู่ธรรมชาติ ร่างกายของมารดาในภายหลัง พยายามสร้างเหตุปัจจัยที่เหมาะสม เพิ่มโอกาสอย่างนี้แล้ว ก็ยังสามารถล้มเหลวได้ แล้วก็ไร้คำอธิบายที่ชัดเจนอยู่ดี ถ้าคนเราเกิดได้ด้วยเหตุปัจจัยฝ่ายรูปธรรมอย่างเดียว ก็แปลว่า เทคโนโลยีเด็กหลอดแก้ว ต้องได้ผลทุกครั้ง แต่การอธิบายแบบพระพุทธเจ้านั้น เข้าใจได้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และยังใช้ได้ไปจนถึงอนาคตจนสิ้นกาลนาน คือต้องมีสัตว์พร้อมจะเข้าท้องด้วย ถึงจะตั้งครรภ์ คำถามที่เหลือจึงเป็นว่า แล้วใครล่ะที่เหมาะสม คำตอบคือ ต้องเป็นผู้มีบุญพอ ที่จะมีจิตสำนึกแบบมนุษย์ ซึ่งพร้อมจะเข้าท้องมนุษย์ที่เหมาะกับกรรมเก่าของตนได้นั่นเอง จิตสำนึกแบบมนุษย์คืออย่างไร ต้องดูกันที่คุณธรรมขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนที่มีติดตัวมา ได้แก่ มนุษยธรรมและมโนธรรม ถามว่ามนุษยธรรมและมโนธรรมมาจากไหน คำตอบคือ จากกรรมในการให้ทานและรักษาศีลไว้อย่างเพียงพอ ดังที่พระพุทธเจ้าทรงจำแนกแจกแจงไว้ดังนี้ กรรมในการให้ทาน การให้ทานในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงสักแต่เอาอะไรให้ใครก็ได้ แต่หมายถึงการมีน้ำใจอยากช่วย อยากอภัย ตลอดจนอยากให้คนอื่นรู้ในสิ่งที่ควรรู้ แล้วจึงค่อยลงมือให้ พูดง่ายๆว่าเราเล็งกันที่จิต ว่ามีความชุ่มชื่นด้วยน้ำใจเป็นตัวตั้งหรือเปล่า ไม่ใช่แกล้งหยิบยื่นของให้คนอื่นด้วยจุดประสงค์แอบแฝงอย่างอื่น การแสดงออกถึงความมีเมตตากรุณา ย่อมเป็นสัญญาณบอกว่าเรายังรักษามนุษยธรรมไว้ได้ เมื่อมนุษยธรรมอยู่เป็นปกติ คือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ได้ เสียสละบางสิ่งของตนด้วยความเห็นแก่ความสุขของผู้อื่นได้ ก็มีสิทธิ์เข้าท้องมนุษย์ได้เช่นกัน จะเห็นว่าต่างจากสัตว์บางพวกที่ให้ไม่เป็น มีแต่จะแย่งชิงกันท่าเดียว ทานแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆได้แก่ ทรัพยทาน คือ ให้สิ่งของอันเป็นประโยชน์สุขกับผู้อื่น อภัยทาน คือ ไม่ติดใจกับเรื่องที่ค้างคากัน และธรรมทาน คือ ให้สติช่วยให้เขาคิดได้ มีปัญญา เห็นถูก เห็นชอบ จริงๆแล้ว ยังมีทานมากประเภทกว่านี้ เช่น การออกแรงและสละเวลาช่วยเหลือคนประสบอุบัติเหตุ การใช้สมองช่วยเขาแก้ปัญหา หรือแม้แต่การให้ทางกับผู้อื่นได้ไปก่อน ก็จัดเป็นทานเช่นกัน สำคัญคือเล็งที่ใจแล้วมีการคิดให้ ก็เข้าข่ายเป็นกรรมในการให้ทานได้หมด ยิ่งมีน้ำใจเสียสละเท่าไหร่ คะแนนมนุษยธรรมยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น กรรมในการรักษาศีล ถ้าอยู่เฉยๆ คนนึกว่ารักษาศีลแล้ว จริงๆยังไม่ใช่ การรักษาศีลคือตั้งใจล่วงหน้าว่าจะงดเว้นการประพฤติเบียดเบียนคนอื่น แม้มีเรื่องยั่วยุให้เบียดเบียน ก็ไม่เบียดเบียน สมความตั้งใจจริงๆ การแสดงออกถึงความไม่อยากเบียดเบียนใคร ย่อมเป็นสัญญาณบอกว่าเรารักษามโนธรรมไว้ได้ เมื่อมีมโนธรรมอยู่เป็นปกติคือ เห็นบาปเป็นบาป สำนึกผิดได้ ละอายต่อบาปได้ สะดุ้งกลัวต่อบาปได้ ไม่อยากทำบาป ก็มีสิทธิ์เข้าท้องมนุษย์เช่นกัน ศีลมีอยู่5ข้อ ศีลที่เพียงพอต่อการเป็นมนุษย์นั้น นอกจากไม่ต้องการละเมิด ยังอยากทำในทางตรงข้ามเสียอีก คือ ไม่ฆ่าสัตว์ แต่อยากช่วยชีวิตเขาด้วยซ้ำ ไม่ลักทรัพย์ แต่อยากให้เขามีเงินมีทองเพิ่มด้วยซ้ำ ไม่ผิดลูกผิดเมีย แต่อยากส่งเสริมให้เขาซื่อต่อกันด้วยซ้ำ ไม่โกหก แต่อยากช่วยให้เขารู้ความจริงอันเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำ ไม่เสพสุรายาเมา แต่อยากพัฒนาสติให้ดีขึ้นด้วยซ้ำ ยิ่งรักษาได้มากข้อเท่าไหร่ ยิ่งอยากทำสิ่งตรงข้ามกับบาปแค่นั้น ใจยิ่งสะอาดและพอกพูนมโนธรรมติดตัวยิ่งขึ้นแค่นั้น กรรมด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เมื่อทราบแล้วว่าความเป็นมนุษย์ยืนพื้นอยู่บนมนุษยธรรมและมโนธรรม ย่อมทราบได้ว่า กรรมใดก็ตามที่เพิ่มพูนมนุษยธรรมและมโนธรรม กรรมนั้นก็จัดว่าเข้าข่ายสนับสนุนการมีโอกาสเข้าท้องมนุษย์ทั้งสิ้น หลักการที่ตัดสินได้ครอบคลุมคือ ต้องไม่ใช่กรรมที่ทำในลักษณะมีโลภะ โทสะ โมหะ เมื่อพิจารณาตามเกณฑ์ของพระพุทธเจ้านี้ ก็จะเห็นชัดว่าการทำสติให้เจริญขึ้น รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ขวนขวายรับใช้พ่อแม่และผู้ทรงศีล แบ่งความดีความชอบและเรื่องดีๆให้คนอื่น ร่วมปลื้มไปกับคุณงามความดีของผู้อื่น หมั่นฟังธรรมะ หัดสอนธรรมะ ตลอดจนดัดแปลงความคิดเห็นผิดๆ อันเป็นโทษของตน ให้กลายเป็นความเห็นถูกเห็นชอบ เป็นประโยชน์ต่อสังคม ก็นับว่าใช่เช่นกัน คิดง่ายๆ ทำกรรมใดก็ตาม ถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังเป็นมนุษย์ ต่างจากสัตว์ที่เห็นแก่ตัว ต่างจากปีศาจที่ดุร้าย กร้าว กระด้าง ล้วนแล้วแต่ส่งเสริมให้มีสิทธิ์เข้าท้องมนุษย์ได้ในชีวิตข้างหน้าทั้งนั้น และเมื่อมองเห็นจากปัจจุบันว่ากรรมใดบ้างที่ทำให้มีจิตสำนึกแบบมนุษย์ ก็จะมองย้อนกลับไปอนุมานได้เช่นกันว่าในอดีตเราๆท่านๆต้องเคยทำกรรมอันสมควรกับการมาเป็นมนุษย์ไว้ก่อน ไม่ใช่จู่ๆก็มีสิทธิ์มาเข้าท้องคนด้วยความบังเอิญแต่อย่างใด ขอให้นึกถึงเหล่าสัตว์อย่างหมา แมว นก ที่สั่งสมมนุษยธรรมได้ เช่น ไม่แก่งแย่งให้ตัวอื่นกินก่อน เลี้ยงลูกด้วยความปราณี อยู่ใกล้กับผู้ทรงศีลด้วยความเคารพ แบบนี้ถ้ากรรมอันเกื้อให้เป็นมนุษย์มีน้ำหนักมากพอ ก็มีสิทธิทะยานขึ้นมาเข้าท้องมนุษย์ ยกระดับตนเองได้เหมือนกัน สวนทางกับมนุษย์หลายรายที่ประพฤติตนเป็นเหตุอันบั่นทอนสำนึกผิดชอบชั่วดีลงไปทุกวันทุกวัน รวมน้ำหนักกรรมแล้วเกินพิกัดพื้นโลกมนุษย์แบกไว้ไม่ไหวก็ต้องทะลุร่วงตกต่ำดำดิ่งลงไปเป็นสัตว์แทน นอกจากกรรมที่ดีที่ส่งให้มีสิทธิ์เป็นมนุษย์ ยังต้องคำนึงถึงกรรมสัมพันธ์ที่เหมาะสมด้วย กล่าวคือ ต้องมีความสอดคล้องในทางหนึ่งกับพ่อแม่ หรือความเหมาะสมหลายๆประการที่จะมาอยู่กับพ่อแม่คู่หนึ่ง เช่น ถ้าเป็นคนสุภาพเรียบร้อยในปางก่อน ก็เหมาะจะมาเกิดกับพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยความทนุถนอม พูดกับลูกด้วยถ้อยคำที่เสนาะโสต ยังผลให้ลูกโตขึ้นด้วยความมีแก่ใจอยากสุภาพเรียบร้อยไม่ต่างจากชาติที่ผ่านมาของตนนั่นเอง และเมื่อคำนึงถึงว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราจะเลิกหลงทะนงว่าโชควาสนาดีกว่าใครแบบลอยๆ เพราะเราจะเลิกฟูมฟายในความเป็นคนโชคร้าย เพราะถูกแกล้ง เพราะไม่มีใครแกล้งเรา แต่เรากลับวางกับดักหรือขุดหลุมพรางล่อตัวเอง ยิ่งละเมิดศีลห้ามากขึ้นเท่าไหร่ ชำนาญงานบาปขึ้นแค่ไหน โชควาสนาก็ยิ่งดิ่งลงเหว เคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนได้มากขึ้นเท่านั้น ณ ที่ที่กรรมผลิดอกออกผล